วันนี้เป็นพระวจนะที่มาจากลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 11 นะคะ ซึ่งกล่าวไว้ว่าเมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะของพระเจ้า เราได้ฟังคำสอนจากอาจารย์มาบ่อยครั้งมากนะคะ ว่าพระวจนะเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากต่อชีวิตของคริสเตียนทุกๆคน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ในพระวจนะบอกไว้เสมอก็คือให้เราหว่านพระวจนะให้กับชีวิตของเรา ในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ว่า พระวจนะของพระองค์เนี่ยพระองค์ได้ทรงเปรียบเทียบไว้กับเมล็ดพืช คำถามในวันนี้ก็คือว่าทำไมพระเจ้าถึงเปรียบพระวจนะของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่มากกับเมล็ดพืช ซึ่งปกติเราเห็นเมล็ดพืชจะเล็กมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยทำ ข้อพระคัมภีร์มาให้นะคะเผื่อจะได้ดูตามกัน เพราะว่ามันจะมีค่อนข้างเยอะมาก ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเมล็ดพืชกับพระวจนะของพระเจ้านะคะ ประการแรกก็คือสิ่งที่เหมือนกันก็คือ1เนี่ยเมล็ดพืชเนี่ยแม้เราจะเห็นเป็นเล็กๆ บางอันก็จะเป็น เมล็ด ที่ยังสดใหม่ บางอันก็จะเป็นเมล็ดแห้ง แต่ว่าในเมล็ดพืชเล็กๆนั้นเนี่ยมีชีวิตอยู่ข้างในนั้นนะคะ ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านได้ยินได้ฟังเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่เป็น ชีวิต เพราะว่าพระวจนะเนี่ยหมายถึงพระวาทะ ซึ่งพระวาทะก็คือองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งอันนี้เป็นประการแรกที่เราจะต้องตระหนักอยู่เสมอเลยนะคะเพราะว่าพระวจนะที่เราพูดถึงเนี่ยเหมือนเรากำลังพูดถึงองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ซึ่ง พระคัมภีร์บทที่สำคัญมากสำหรับเช้าวันนี้ก็คือในยอห์นบทที่1ข้อ1ถึง4นะคะ ซึ่งในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ แล้วในยอห์นบทที่1ข้อ14ยังได้กล่าวอีกว่าพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เพราะฉะนั้นพระวจนะที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งแน่นอนว่าพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่นะคะ ใน1เปโตรบทที่1ข้อ23เนี่ยยังกล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้วไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลายคือจากพระวจนะของพระเจ้าอันทรงชีวิตและดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นพระวจนะไม่เพียงแต่มีชีวิต แต่ว่าพระวจนะที่เรา รับฟังทุกวันเนี่ยยังสร้างชีวิตของเราให้ขึ้นมาใหม่ด้วย แล้วก็ชีวิตใหม่ของเราที่เราถูกสร้างจากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นชีวิตนิรันดร์เหมือนองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งทรงมีชีวิตนิรันดร์นะคะ ประการที่2ความเหมือนกันระหว่างเมล็ดพันธุ์กับพระวจนะก็คือเมล็ดเนี่ยถูกออกแบบมาให้เราต้องหว่านลงดิน พอเกิดรากก็จะเติบโตและก็ออกผล ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ทำงานในลักษณะเดียวกันนะคะ ซึ่งเราสามารถกลับไปอ่านเองได้ในอุปมาเรื่องผู้หว่านพืช ซึ่งอยู่ในมัทธิวบทที่ 13 มาระโกบทที่ 4 แล้วก็ลูกาบทที่ 8 นะคะ ซึ่งในพระวจนะทั้ง3บทนี้จะกล่าวถึงการหว่าน ซึ่งก็คือการได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ดินเนี่ยหมายถึงหัวใจของเรา เราต้องจำไว้ว่าดินคือหัวใจ พระวจนะจะ ไม่อยู่แค่หู จะไม่อยู่แค่ปาก จะไม่อยู่แค่ลูกตา จะไม่อยู่แค่ความคิด เพราะโดยเฉพาะการอยู่แค่ความคิดเนี่ยมันจะทำให้ เราอ่ะจะคัดค้านพระวจนะด้วย ตรรกะเหตุผล วิธีคิดหรือความเชื่อแบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นพระวจนะจึงจำเป็นที่จะต้องตกลงไปอยู่ที่ใจของเรานะคะ ส่วนรากเนี่ยหมายถึงการที่พระคำเนี่ยฝังลงไปแล้วก็เกาะยึดแน่นอยู่ในหัวใจของเรา การเติบโตก็คือการที่เราเข้าใจในพระวจนะนั้นแล้วก็นำไปปฏิบัติ ส่วนการเกิดผลเนี่ยคือการที่พระวจนะเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นไปตามพระคำของพระองค์นะคะ ประการที่3ที่เหมือนกันก็คือเมล็ดเนี่ยต้องการน้ำเพื่อการงอกเงย ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะคะ การได้ยินซ้ำๆเพื่อให้เติบโตและหยั่งรากในใจของเราเนี่ยคือการรดน้ำใน1โครินธ์บทที่3ข้อ6เนี่ย อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำแต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต ซึ่งจากพระวจนะข้อนี้ ขั้นตอนการปลูกกับการรดน้ำเป็นของมนุษย์ ส่วนการทำให้เติบโตเนี่ยเป็นของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ตระหนักไว้อยู่เสมอว่าการเติบโตนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะไปทำให้เติบโต เรามีหน้าที่ปลูกกับมีหน้าที่รดน้ำนะคะ ในมาระโกบทที่4ข้อ26ถึง28นี้ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ตรัสว่า แผ่นดินของพระเจ้าเปรียบเสมือนคนหนึ่ง ซึ่งหว่านพืชลงในดิน กลางคืนเขาก็นอนหลับ และกลางวันก็ตื่นขึ้น พืชนั้นจะงอกขึ้นหรือเติบโตอย่างไรเขาไม่รู้ เพราะแผ่นดินเองทำให้พืชงอกงาม โดยขึ้นเป็นลำต้นก่อน ภายหลังก็ออกรวง แล้วก็เกิดเมล็ด ข้าวเต็มรวงนะคะ ประการที่4ก็คือพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีระยะเวลาในการงอกเติบโตแล้วก็ออกผลไม่เท่ากัน ถ้าเรานึกภาพง่ายๆก็คือถั่วงอกกับต้นไทรเอาง่ายๆเลยถั่วงอกโตในเวลาเพียงข้ามคืน แต่ต้นไทรเนี่ยใช้เวลานานมาก แต่ว่า ลักษณะต้นความแข็งแรงอายุเนี่ยมันก็จะต่างกันไปด้วยนะคะแต่ไม่ว่ามันจะเติบโตเร็วหรือช้าวิธีการของมันก็เหมือนกันก็คือว่ามันจะต้องปลูกลงดินรดน้ำแล้วก็รอการเติบโต ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็มีระยะเวลาในการเกิดผลเหมือนกันซึ่งการเกิดผลเนี่ยก็คือการเติบโต ซึ่งก็เป็นส่วนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปกำหนดระยะเวลาให้กับพระเจ้าว่า พระเจ้าวันนี้ลูกหว่านพระวจนะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูลูกดุจเลี้ยงแกะและลูกจะไม่ขัดสนพรุ่งนี้ขอให้ลูกเกิดผลเลยไม่ขัดสนหรือไม่ก็สัปดาห์หน้าลูกขอให้เกิดผลเลยหรือไม่ก็เดือนหน้าปีหน้าคือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดกับพระเจ้าพระวจนะในข้อเดียวกันอาจจะเกิดผลเร็วหรือช้าเนี่ยในสถานการณ์ที่ต่างกันด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นก็คือว่าเรามีหน้าที่ของเราที่เราจะต้องจดจ่อก็คือการปลูกกับการรดน้ำนะคะส่วนหากพระวจนะใดที่เกิดผลเร็วเติบโตเร็ว ขอบคุณพระเจ้าแต่ถ้าพระวจนะในข้อใดที่ยังไม่เกิดผลเราก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำให้เกิดผลจริงในชีวิตของเรานะคะ ประการที่5แต่เดิมเนี่ย ตั้งแต่ปฐมกาลเนี่ยเมล็ดพืชสามารถงอกและเติบโตในดินได้โดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ย แต่ว่าในเมื่อมนุษย์มีการพัฒนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมนุษย์ก็เกิดการ คิดค้นปุ๋ยขึ้นมาเพื่ออะไรคะเพื่อเร่งผล เพื่อเร่งดอกเพื่อเร่งเพราะว่าไม่อยากจะรอระยะเวลาแล้วก็สุดท้ายปุ๋ยเนี่ยมันก็กลายเป็นสารตกค้าง แล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปปลูกแบบเดิมที่ไม่ใช่ปุ๋ยกันซึ่งทุกวันนี้ก็มีคนพยายามมากมายที่พยายามจะปลูกผักผลไม้โดยที่จะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดช สามารถเกิดผลในชีวิตเราโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องหาตัวช่วยไปให้พระเจ้าไม่ต้องเป็นเร่งใส่ปุ๋ยอะไรให้กับพระวจนะของพระเจ้านะคะในฮีบรูบทที่4ข้อที่12เนี่ยได้กล่าวว่าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจเราด้วย แล้วก็ในเอเสเคียบทที่37ข้อ1ถึง14ถ้าจะกลับไปอ่านนะคะในหัวข้อหุบเขากระดูกแห้งเนี่ยพระเจ้าให้ผู้เผยพระวจนะเนี่ยได้กล่าวพระวจนะต่อกระดูกและแก่ลมหายใจซึ่งพอเขาทำตามพระองค์เนี่ยกระดูกนั้นก็กลับมาต่อกันมีร่าง มีเนื้อมีหนังแล้วก็มีลมหายใจแล้วก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชขนาดนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น เรา ไม่จำเป็นต้องบอกว่าพระเจ้ามันช้าจังเลยอ่ะลูกไม่อยากรอลูกอยากใส่ปุ๋ย <laughs> เร่งให้ผลมันเกิดเร็วๆได้ไหมแล้วเราก็ไปเอาวิธีการของที่เราเห็นจากคนภายนอกซึ่งแบบอยู่นอกเหนือจากพระคัมภีร์แล้วเราก็เห็นว่าเขาใช้แล้วได้ผลดีเราก็เอามาใช้บ้างเอามาผสมกับพระวจนะเผื่อมันจะเกิดผลเร็วเหมือนที่คนอื่นเขาได้เห็นผลเร็วกันหรือบางคนก็บอกว่า กว่าพระองค์จะอวยพรลูกเนี่ยมันช้ามากลูกขอใส่ แอบให้ใต้โต๊ะเขาสักนิดนึงแล้วก็พระองค์ค่อยอวยพรให้แบบงานของลูกสำเร็จขึ้นซึ่งแบบ นั่นมันไม่ใช่วิธีการของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในพระวจนะของพระเจ้าว่ามีฤทธิ์เดชมากขนาดที่แยกกระทั่งจิตและวิญญาณเพราะฉะนั้น การที่เรา เอาวิธีการอื่นมาผสมเพราะเราคิดว่า ของพระเจ้าช้าเนี่ย มันเป็นการไม่ยำเกรงพระเจ้าคือการที่เราไม่ได้เชื่อและไม่ได้วางใจในพระเจ้าจริงๆซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ การเกิดผลของพระเจ้าไม่ได้เคยช้าแต่เป็นเพราะใจเราที่เราไปจดจ่อผิดที่และการที่เราวางใจในสิ่งที่ตาเรามองเห็นมากกว่าที่เราจะวางใจในพระวจนะของพระองค์นะคะ ในประการที่6พืชเนี่ยปกติไม่ว่าพืชชนิดไหนก็ตามอะค่ะมันจะมีศัตรูพืชอยู่ซึ่งคนที่ปลูกต้นไม้ทุกคนนะคะเขาจะต้องดูแลแล้วก็ปกป้องมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาทำ ปลูกผักกลางมุ้งอยู่ที่เขาค้อไม่ว่าเขาจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ค่ะเขาจะทำมุ้งครอบไว้ข้างนอกแล้วเขาจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ในแต่ละวันน่ะเขาก็จะไปนั่งจ้องว่ามีตั๊กแตนไหมมีจิ้งหรีดไหม มีตัวอะไรที่จะมากินต้นเขาไหมถ้ามีปุ๊บเขาก็จะแบบหยิบออกไปปล่อยข้างนอกมุ้ง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็แบบ ให้คนงานดูแลแทนปรากฏว่าคนงานดูแลได้ไม่ทั่วถึงมันก็มีเล็ดลอดหลงเหลืออยู่ปรากฏว่ามันก็ลามแล้วก็ทำให้ผลผลิตทั้งแปลงเนี่ยเสียหายหมดเพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าที่ปลูกอยู่ในใจเราเนี่ย ก็สามารถมีตัวที่จะมาขัดขวางการเจริญเติบโตได้ในทุกระยะเลยนะคะซึ่งเราก็ต้องหมั่นดูแลแล้วก็ปกป้องความเชื่อของเราทุกๆวันสำรวจว่าวันนี้มีแมลงมากัดกินไหมมีตัวอะไรเข้ามาไหมมีเชื้อโรคไหมนะคะในมัทธิวบทที่13ข้อ18ถึง23เรื่องการหว่านที่เราได้อ้างไปถึงไปตอนแรกนะคะก็จะมีการกล่าวถึงว่า สิ่งที่จะทำให้พระวจนะไม่สามารถเกิดผลได้เนี่ยก็มีอยู่3ประการอันแรกก็คือมารร้ายที่จะมาฉวยเอาเมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะไปอันที่2ก็คือความยากลำบากหรือการข่มเหงที่จะเกิดขึ้นอันที่3ก็คือความกังวลของโลกเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรา สังเกตแล้วเราเห็นสิ่งที่มันจะมาทำลายความเชื่อของเราได้เนี่ย หน้าที่ของเราคือการกำจัดมันออกไปนะคะลองนึกภาพว่าคงไม่มีชาวสวนคนไหนเจอหนอน ตัวสีเขียวๆอวบๆแล้วก็นั่งดูมันโอ้ยน่ารักจังเลยแล้วก็รอมันดูมันกระดึบกระดึบกระดึบกินใบแล้วไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อบินไปสวยงามปรากฏว่ามันกินต้นไม้เราหมดก่อนเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะ ปล่อยให้สิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่แต่ถ้ามันขัดกับพระวจนะเราต้องนำมันออกไปนะคะ ประการที่7ปกติเวลาคนที่เขาจะปลูกพืชอะค่ะเกษตรกรนะเขาจะมีการคัดเลือกเมล็ด ถ้าเขาเจอเมล็ดที่แบบมีโรคมีรอยแมลงกัด มีรอยแหว่งมีเชื้อรามีสิ่งเจือปนเนี่ยเขาจะคัดออกคงไม่มีใครเอาเมล็ดพวกนี้ไปเพาะ มันเสียเวลาเพราะยังไงมันโตขึ้นมามันก็แบบบางเม็ดมันก็จะไม่โตบางเม็ดมันก็จะโตมาพร้อมกับโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะรับพระวจนะเข้ามาในชีวิตอะค่ะเราต้องแน่ใจว่าพระวจนะนั้นเป็นพระวจนะที่ถูกต้อง เป็นพระวจนะที่แท้จริงพวกคำสอนตกทอดคำสอนบิดเบือนคำสอนเท็จคำสอนที่ปนเปื้อนกับความเชื่ออื่นเนี่ย เราไม่ควรที่จะเอามาหว่านนะคะซึ่งมีพระวจนะที่กล่าวถึง ในประเด็นนี้ก็คืออยู่ใน2เปโตรบทที่2ข้อ1ถึง3น่าจะต้องกลับไปอ่านกันนะคะพยายามมากเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือว่าเราต้องอ่านจากพระคัมภีร์ซึ่งทุกคนก็มีพระคัมภีร์อยู่ในมืออยู่แล้วนะคะแล้วก็ ถ้าเราจะฟังเราควรจะฟังพร้อมกับเปิดพระคัมภีร์ไปด้วยไม่ใช่ฟังไปเรื่อยแล้วก็เชื่อทุกอย่างที่เข้ามาในหูของเรานะคะ ประการที่8คือพืชเนี่ยถูกสร้างมาให้เป็นอาหารของมนุษย์ในปฐมกาลบทที่1ข้อ29พระเจ้าตรัสไว้ว่าดูนี่เราให้ธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิดซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดินและต้นไม้ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้า ซึ่งพระวจนะก็ถูกเปรียบเทียบให้เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณเหมือนกันนะคะก็คือในมัทธิวบทที่4ข้อ4ได้กล่าวว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าในทุกวันนี้เราเห็น มี โฆษณาอาหารดีมีประโยชน์ปลอดสาร เสริมสุขภาพในทุกด้านแบบมากมายซึ่งแน่นอนว่า เราทุกคนอยากกินอาหารที่ดีๆเหล่านั้นถ้าเราให้ความสนใจถ้าเราทุ่มเทกับการดูแลร่างกายด้วยอาหารดีๆเราก็ควรจะทุ่มเทกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยเช่นกันนะคะ แล้วสิ่งทั้งหมดที่เปรียบเทียบมาให้เห็นเนี่ย สอนอะไรเราได้บ้าง ประการแรกก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยคือพระปัญญาของพระเจ้าที่ช่วยให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระวจนะของพระองค์โดยเปรียบเทียบกับเมล็ดพืชเล็กๆที่เราสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันของเราทั่วๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าพระวจนะข้อใดยังไม่เกิดผลกับชีวิตของเราเนี่ย ง่ายๆเลยเราอาจจะไปนั่งมองต้นไม้หรือมองสวนหน้าบ้านเราก็ได้นะคะแล้วเราก็ ใคร่ครวญดูว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านออกไปเนี่ย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีไหม ดินซึ่งเป็นหัวใจของเราอ่ะเราได้เตรียมหัวใจของเราที่จะรับพระวจนะของพระเจ้าไหมเราได้รดน้ำทุกวันหรือเปล่า มีแมลงศัตรูพืชเข้ามาไหมเรากำจัดมันออกไปหรือเปล่าแล้วที่เหลือก็คือเรารอเวลาที่พระเจ้าจะทำให้เติบโตซึ่งในสวนสวนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีทั้งต้นไม้ใหญ่และต้นไม้เล็กน้อยต้นไม้ระดับกลางอะไรก็แล้วแต่เราคงไม่นั่งมองเราก็จ้องแต่ต้นไม้ใหญ่ว่าเมื่อไหร่มันจะโตเมื่อไหร่มันจะโตเมื่อไหร่มันจะโต แต่พระเจ้าอยากให้เราชื่นชมต้นไม้เล็กๆที่อยู่ข้างใต้ที่เกิดผลที่พระองค์ทรงทำให้เกิดผลแล้วอ่ะเราสามารถชื่นชมกับต้นไม้เล็กๆเหล่านั้นแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับต้นไม้ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะประการที่2ก็คือ ที่อยากจะให้ตระหนักกันเลยก็คือว่าหน้าที่ของเราเราดูแลในส่วนของเราดีหรือเปล่าหน้าที่ของเราก็คือปลูกกับรดน้ำ ส่วนการเติบโตเป็นของพระเจ้า นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางใจพระเจ้าผู้ที่จะทำให้เติบโตแล้วก็เกิดผลประการที่3พระวจนะไม่ใช่แค่ตัวอักษรไม่ใช่แค่ประโยคที่มนุษย์พูดกันไม่ใช่แค่ภาษาอะไรต่างๆแต่ว่าพระวจนะคือองค์พระเยซูคริสต์การที่เรากล่าวพระวจนะกับตัวเราก็เหมือนเรากล่าวฤทธิ์เดชขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับชีวิตของเรานะคะ ประการที่4คือ นอกจากเราจะใช้หลักการหว่านเมล็ด พันธุ์ในดินให้กับชีวิตของตัวเราเองแล้วเราสามารถใช้หลักการนี้กับบุคคลรอบข้างเราได้ เราสามารถหว่านเมล็ดพันธุ์คือพระวจนะของพระเจ้าให้กับคนในครอบครัวของเราได้ให้กับลูกหลานของเราได้ให้กับเพื่อนของเราได้และเมื่อเราหว่านซ้ำนั่นก็คือเรากำลังรดน้ำพระวจนะนั้นให้เติบโตในชีวิตของพวกเขาได้เช่นเดียวกันนะคะประการสุดท้ายก็คือในปฐมกาลบทที่1ข้อ11เนี่ยพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืช เพราะฉะนั้นดินไม่ได้ถูกสร้างมาให้ ล้างเปล่า แต่ว่าเป็นที่ที่พืชจะเจริญงอกงามขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่หว่านเมล็ดที่ดีลงไป มันก็จะมีเมล็ดที่ไม่ดีงอกอยู่ในดินนั้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่จะตัดสินใจเลือกว่าเราจะให้ดินของเราเต็มไปด้วย พระวจนะของพระเจ้าหรือว่าเราจะให้ดินของเราเต็มไปด้วยคำพูดซึ่งไม่ตรงกับพระวจนะแล้วก็เกิดผลแตกต่างจากพระวจนะในชีวิตของเรานะคะ ขอ ให้เราอธิษฐานร่วมกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ทรงสอนเราถึงความสำคัญของพระวจนะและพระปัญญาของพระองค์ที่สอนให้เราได้เข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระวจนะผ่านเมล็ดพันธุ์และการเติบโตที่พระองค์ทรงออกแบบไว้ให้บนโลกใบนี้ขอบคุณพระองค์ที่เมื่อทุกครั้งเราตระหนักในส่วนของเราคือการปลูกกับการรดน้ำพระองค์จะทรงเป็นผู้อวยพระพรและทำให้เจริญเติบโตและเกิดผลเป็นจริงในชีวิตของเราเพื่อที่ชีวิตของพวกเราทุกคน จะเกิดผลและถวายพระเกียรติทั้งสิ้นให้กับพระองค์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณค่ะ